หนูชื่อเด็กหญิงเอสเธอร์ อยู่เรือง ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับห้าโรงเรียนเซนต์เทเรซา หนูจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องมหัศจรรย์ดอกอัญชันเปลี่ยนสีค่ะ อุปกรณ์ที่เรามีก็จะเป็นน้ำเปล่า น้ำแตงโม น้ำมะนาว น้ำยาล้างจาน น้ำสบู่ค่ะ มาสุกแล้วนะคะ ก่อนที่จะนำไปต้ม ต้องนำมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนแรก เราจะทำเราจะทดลองด้วยน้ำเปล่าก่อนนะคะ เราจะมาดูกันว่าผลการทดลองจะเปลี่ยนหรือไม่อย่างไรค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ น้ำเปล่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ต่อไปน้ำแตงโมค่ะ น้ำแตงโมจะเปลี่ยนสีกลายเป็นสีเทาค่ะ ต่อไปน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวจะเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงแดงค่ะ ต่อไปน้ำยาล้างจานค่ะ น้ำยา น้ำยาล้างจานจะเปลี่ยนเป็นสีดำน้ำเงินค่ะ ต่อไปน้ำสบู่ค่ะ น้ำสบู่จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอมฟ้าค่ะ สรุปผลได้ว่าการทดลองน้ำอัญชันเปลี่ยนสี เนื่องจากมีแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารที่ทำปฏิกิริยา เป็นความเป็นกรดเบสของสารอื่นๆ เมื่อเติมน้ำมะนาว ซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรด ลงในน้ำอัญชัน สีของน้ำอัญชันจะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีม่วงแดง หากเติมน้ำหากเติมสารที่มีฤทธิ์เบส เช่น น้ำยาล้างจาน น้ำสบู่ลงในน้ำอัญชัน สีของน้ำอัญชันจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนเป็นเขียวอมฟ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าถ้าเราต้มน้ำเปล่าๆนะมันจะเป็นสีฟ้า ขอเป็นฟ้าเลยนะพอเราบีบมะนาวใส่ไปลูกหนึ่งนะ มันจะออกม่วงสีนี้เลยเขาบอกสีสีเป็นธรรมชาติของมันเลย